เพราะราคา ที่โกดังตามโกดังที่มาซื้อละมาซื้อของนะ เช่นมะม่วง จินหง อาทู แดงจักรพรรดิ ห้าสามสอง ราคาประมาณนี้ค่ะ แต่พอดีกรมการค้าภายในมาช่วยเกษตรแปลงใหญ่ของเรา คือช่วยราคา สิบ บาท แต่ต้นทุนเราก็เยอะหนึ่งเราต้องหาคนงานจ้างคนงานมาทำ ทำงานเนี่ยเราต้องใช้เงินในส่วน สิบ บาทตรงนั้นด้วย แต่กลุ่มของเราก็พยายามช่วยเหลือกันใช้แรงงานของกลุ่มบ้าง จ้างคนคนงานบ้างเป็นบางส่วน ปีนี้ ชาวสวนเกษตรขาดทุนเหมือนปีที่แล้ว เพราะว่า ราคาไม่เหมือน เหมือนกับปีที่แล้ว เหมือนกันเป๊ะเลย แต่บางบางสวนก็โดนภัยพิบัติเนี่ย ร่วงตามพื้นไปหมดเลย เหมือนเหมือนสวนแม่หลวงไงแม่หลวงก็โดน โดนพายุ พายุพัดไปเหลือแต่ ข้างล่างข้างบนนี่หมดเลยร่วงเต็มพื้น